ชื่อปทุมเกสรค่ะ มีปัญหาปวดหัวมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่7 ขวบ แต่ว่าตั้งแต่7 ขวบปวดมาเนี่ยมันไม่ได้ปวดมากมาย แต่มาระยะ2-3 ปีหลังเนี่ยปวดมาก ปวดไม่หยุด24 ชั่วโมง แล้วก็จะฝันเห็นแต่พญานาคค่ะ
ปวดหัวมาตั้งแต่เด็กครับ แล้วก็ได้ฝันเห็นพญานาค
แล้วมีวิญญาณเด็กน้อยอะไรป่ะ
ตามนี้ไม่มีแจ้งมาครับ
ไม่มีเรื่องเด็กเลย ทำไมถึงปวดหัวใครบีบหัวอยู่จ้าท่านเทวดา เป็นใคร เป็น ปู่ย่าตายายญาติเป็นเจ้ากรรมนายเวรสามีภรรยา เป็นใครเอ่ยเป็นลูกเป็นเต้าเป็น พี่เป็นน้อง เธอฝันถึงพญานาคบ่อยเหรอ
ค่ะ คือฝันเห็นพญานาคสีทองเนี่ยมางาบหัวใจค่ะ แล้วก็ยังเป็นแผลอยู่เลยนะ
โอ้ครับ
เนี่ยเป็นรอย
พญานาคมางาบหัวใจในความฝันแล้วตื่นมาเป็นแผลอยู่เลยครับ
ค่ะเป็นยังเป็นรอยอยู่
อ๋อ
แล้วก็เคยออกแบบ
เป็นพญานาคหรือเปล่าจ๊ะ
เคยออกเป็นเกล็ดเลยค่ะ
ใช่ไหม
เนี่ยยังเหลือ
ออกเป็นเกล็ดเลยครับ
แล้วก็เคยเนี่ยมันเหลือ
ผิวหนังขึ้นเป็นเกล็ดงูฮะ
มาเลย ร้องไห้ทำไม ร้องไห้เพราะว่า โกรธแค้นหรือว่าอะไรอาวรณ์ เป็นคนรักหรือเปล่า เป็นพ่อเป็นแม่หรือเปล่าเป็นญาติกันหรือเปล่า เป็นเพื่อนเป็นคู่แค้นคู่อาฆาตพยาบาทหรือเปล่า เป็นใครจ๊ะ ญาติ คนรักหรือเปล่า เป็นคนรักหรือเปล่าจ๊ะ ไม่ใช่ คนถูกรังแกหรือเปล่า เธอไปทำเขาไว้ เป็น หญิงเหมือนกันหรือเปล่า หรือเป็นชาย
อืม
หญิงหรือชายชายไหม เป็นหญิงเหมือนกันใช่ไหม เป็นพญานาคเหมือนกันหรือเปล่า ใช่ไหม เป็นพญานาคเหมือนกันหรือเปล่าจ๊ะ หรือเป็นคน เป็นว่าเธอไปทำเขาอะไปกัดหัวใจเขาหรือเปล่าวะ
ไม่ทราบ
ถูกทำร้ายจิตใจหรือเปล่าหรือว่าถูกทำร้ายร่างกายด้วย ว่ามา เป็นนาคหรือเปล่าจ๊ะ
อืม
เขาเป็นพญานาคเหมือนกันนี่ก็เป็นพญานาคด้วยหรือเปล่า นาคกับนาค แล้วมีปัญหากัน แย่งอะไรกันจ๊ะ แย่งคนรักหรือเปล่า ใช่ไม่ใช่ เธอไป แย่งคนรักที่เขารักอยู่ แล้วใครเป็นเจ้าของแท้ๆ เขาเป็นเจ้าของหรือเปล่า หรือว่ายังไม่มีใครเป็นเจ้าของ หรือเราเป็นเจ้าของ ยังอยู่ในระหว่างตัดสินใช่ไหม มันก็ต้องใครชนะใครดีก็ต้องได้ไปสิ แต่เขาใช้วิธีสกปรกเหรอ หรือไงเนี่ยเธอเล่ห์เหลี่ยม ทำร้ายเลยหรือว่าวางแผน ทำให้ตายหรือทำให้พิการทำให้ไม่สวย ทำให้ปวดหัว เธอปวดหัวเหรอ
ค่ะ
ถูกทำให้ปวดหัวเหมือนกันหรือเปล่า ด้วยอะไรด้วยพิษหรือว่าด้วยอาวุธหรือว่าด้วยอะไรจ๊ะ
ท่านเจ้าค่ะ ขอความเป็นธรรมหน่อยเจ้าค่ะ
เรื่องมันเป็นยังไง
แต่ก่อนย้อนไปหลายชาติ เราเคยอาจรักชายคนเดียวกัน แต่จิตใจเขานั้นมันเก่งแย่งชิง อยากจะครองหนึ่งเดียวใช่ไหมท่าน แต่ฉันก็รักเช่นกัน เขาก็รักเช่นกันท่านนั้นหนอ
และผู้ชายเนี่ยนาคชายเนี่ยเขารักใครมากกว่ากันตอนต้น
เขารักนางก่อนนั่นแหละ
อ้าว แล้วเราไปชอบเขาได้ยังไงในเมื่อเขารักกันก่อน
มารู้ทีหลังแหละท่านเอ๋ย จึงใจเลยหลงรักแล้วสิหนอ เขาจับได้เราจึงถอนใจพอ แต่ใจหนอยังรักอะไรนั่น แต่ใจรักไม่ได้ทำอะไรเอ่ย แต่เขาเลยโกรธเกลียดลงมือพัน เอาฤทธิเดชวิชาอาคมนั่น เสกของแข็งทุบหัวสลบ
ไม่เป็นไร คำถามต่อไป ขอให้หายก่อน ขอให้หายก่อน เอา มาดูซิว่าใครผิดกันแน่ เราไม่รู้ว่าเขามีเจ้าของอยู่ใช่ไหม และผู้ชายเขารู้ไหม นาคชายนี่เขามาหลอกเธอหรือเปล่า นาคชายเป็นคนผิด รู้ว่าตัวเองมีคนรักอยู่แล้วยังมาหว่านเสน่ห์ให้คนอื่นอีกใช่ไหม เธอก็เลยเป็นนาคช้ำเลยใช่ไหม และเขารู้ความจริงอีกเขาก็แทนที่จะสงสารเราเขากลับทำร้ายเราอีกใช่ไหม นี่เรื่องหนังยาวตอนนี้ ก็ <laughs> และเขาเลยลงโทษด้วยการทำร้ายให้ หัวสมอง แตกกระจายเลยหรือไง
หัวบวมไปเลยท่านเอ๋ย
มึนงง หัวบวมพญานาคหัวบวม
ปวดร้าวรวนเลยทั้งตัวหนอ
เธอมันเป็นหญิงใจร้าย
ทุกข์ทรมานตรอมใจพอ
เป็นนาคใจร้าย แล้วตอนนั้นน่ะ เธอได้ถอนตัวหรือยัง เมื่อรู้ความจริง
ตอนนั้นก้ำกึ่งแล้วล่ะท่าน
ก้ำกึ่งแล้ว
อยู่ที่ช่วงยั้งใจชั่งใจหนอ เราเดินผิดแล้วหรือพอ โอ้ใจหนอก็ถอนแหละท่านเอ๋ยแต่ยังว่าใจมันรักปักในจิต ยังไม่ทันได้คิดจะหนีไกลแต่ใจนั้นก็จะถอนห่างแล้วไซ แต่ใจเขาก็พันลงมือก่อน
คือพอรู้ว่ามาแย่งคนของที่เขารักแล้วปั๊บเขาไม่ฟังอะไรเลยไม่สนใจไม่สืบไม่เสาะเลยทำร้ายอย่างเดียวเลย เราก็เจ็บด้วยทั้งใจด้วยแล้วยังมาเก็บทั้งกายอีกอ๋อนี่ก็คือ ความแค้นอาฆาตพยาบาทถูกแฟนเธอ
ก็รู้ด้วยแหละท่านเอ๋ย
หลอก ฮะ
ชายนั้นเลยคงไม่เลือกเราหรอกหนา
แต่มาหลอกให้เราหลง
ก็รู้ด้วยใจแหละจ้า เขาก็คงเลือกกันหนาอยู่แล้วเอ๋ย
แล้วมันมาหลอกเราทำไม
แต่ด้วยว่าอันผู้ชายท่านก็รู้
เจ้าชู้
อันเจ้าชู้รักมากใช่ไหมหนอ แต่หญิงตัดสินใจเร็วเกินพอเรานั้นหนอขอจะถอนห่างจากไกล จึงให้เขาต้องทุกข์เช่นเยี่ยงฉัน ท่านขอสาปแช่งมันไว้ท่านเจ้าค่ะ
เธอสาปแช่งมันไว้เหรอ เธอเลยปวดหัวตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
เออมีรอยนี่นะ
ตั้งแต่7 ขวบ
มีรอย
แล้วก็มีรอย
บุบไปเลยเหรอ
เนี่ยมีรอยเลยอาจารย์ตั้งแต่7 ขวบแล้วครับ
ตั้งแต่7 ขวบเลยเหรอ
ปวดมาตลอด
แต่คือ
ถูกอะไรกระแทก
ตอนเด็กๆไม่ทราบอ่ะแต่ว่า มารู้ตอนที่โตแล้วอะแต่ว่า
ไม่โดนอะไรกระแทกไม่ทราบครับมันเป็นรอยมาเลย
เออ รู้แต่ว่าเขา เออน่าจะตกเห็นเขาเล่าให้ฟังนะตอนเด็กๆเขาบอกตก
อันนี้แหละผลงานเขาไง
อืม
ค่ะตกแบบ
เขาก็สาปแช่งเธอไว้ตามที่มาทุบหัวเธอเพราะเธอไปทุบหัวเขา ในขณะที่เขาก็กำลังถอนตัวจากไอ้แฟนเก่าเธอที่มัน ไม่จริงใจและไปหลอกเขาเขาก็ช้ำพออยู่แล้วเธอก็ไม่ฟังอะไรเลยเธอก็ไม่เห็นใจกันเลยฟาดอย่างเดียว
ใส่
เห็นไหมใช่ไหมเรื่องราวแบบนี้ใช่ไหม
อืม
นาคน้อย เสร็จเลยเจ็บช้ำใจอายเจ็บทั้งตัว เพราะความรักอย่างเดียว
ก็ทุกวันนี้ก็สวดมนต์
อะไรนะ
ทุกวันนี้ก็สวดมนต์แผ่ให้
แผ่อุทิศให้เขาว่าเขาได้รับไหม
เธอสวดมนต์ก็สวดไป
ก็คือก็แผ่
คนเจ็บมันก็ยังเจ็บอยู่
อุทิศให้เขาทุกครั้งค่ะ
เธอจะไป
ก็ให้ทุกครั้ง
พูดได้ยังไงในเมื่อเขา ถูกทำร้ายโดยที่ไม่ได้ตั้งตัว
ค่ะ
เธอบอกว่าฉันตีหัวเธอแล้วก็ฉันจ่ายเงินเธอทุกวันวันละ5 บาท10 บาท แล้วเธอจะยอมเปล่า เขาเจ็บอะ ก็เพราะว่าถูกแฟนเธอมันหลอกด้วย และเธอก็ควรจะเห็นใจเขา เธอก็ไม่สนใจเธอก็บอกว่าอย่ามายุ่งของฉันทำไมก็ไปทำร้ายเขาอีก หึงหวง โดยไม่ตั้งสติ
ก็คิดได้ก็เขาก็สิ้นลมหายใจไปแล้ว
อะไรนะ
คิดได้ก็สิ้นลมหายใจไปแล้ว
คือทำเขาไปแล้ว
ทำเขาไปแล้ว
ก็ไม่เป็นไร
ครับ
แต่ว่าคนเจ็บมันก็ยังจำอยู่ไงเขาเลยตามเธอไง
ครับผม เขายังจำยังแค้นอยู่ครับ
แม่นาคน้อยชื่ออะไรจ๊ะ
อืม
หมดกรรมสักทีหนึ่ง
ชื่อจินดาจินดาเจ้าค่ะ
แม่นาคน้อยจินดา
จินดา
น่าสงสารเธอนะ จินดานาคินี วันหลังอย่าไปเชื่อผู้ชายอีกนะเข้าใจเปล่า
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่เห็นเขา
เข็ดแล้วเข็ดแล้วท่านเจ้าค่ะ เห็นหน้าชายอยากเบือนหน้าหนี
อย่าไปมองหน้ามัน
อยากจะหลบหลีกลี้ไปให้ไกล ไม่อยากอยู่ใกล้
ไม่เป็นไรครับผมมารู้แล้ว
ชายอีกที
ใช่
สร้างแต่ความทุกข์ระทมให้หม่นหมอง มาหลอกรักน้องของพี่ สุดท้ายแล้วก็ทำปนพี่ แล้วจากหนีไปไม่ใยดี
ทั้งนาคทั้งคนน่ะ ผู้ชายมันมาเจาะแจ๊ะต้องหนีก่อนเลยเข้าใจเปล่า เช็คก่อนมีเมียเปล่าวะ อย่าไปหลงว่ามันพูดเพราะหน้ารอ อวดรวย แล้วก็เราก็จะซวยซะก่อน เมียมันรู้มาตีเราอีกเมียมันไม่สนไม่ฟังหรอก เมียมันก็หึงหวงไว้ก่อน ผู้ชายมันก็บอกว่าคุยเล่นไม่มีอะไรหรอก มันก็คุยเล่นแหละ เผลอมันก็เอาจริง เอาจริงแล้วมันก็ทิ้ง เข้าใจยัง
เจ้าค่ะ ลูกยอมรับทุกอย่างท่านเจ้าค่ะ เพราะด้วยความโง่เขลาของลูกเอง จึงเกิดเหตุการณ์เช่นนี้หนอ แต่ใจตอนที่ถูกทำร้ายพอ ด้วยความหนอไม่ได้คิดคดกับเขา จึงเกิดการสาปแช่งไว้นั่นแหละ ให้เธอแท้เจ็บปวดอย่างฉันหนอ ทรมานชาติใดอย่าให้พอ ให้ร่างกายหนอมีเกล็ดเช่นนั้นแล ให้รักแท้อย่าได้เกิดกับตัวเขา ให้เขาเฝ้าคอยหาแต่ความรัก อย่าประจักษ์คนดีมาใส่ตัว ให้ตัวนั้นหม่นหมองอย่างนี้แล
ความรักเธอก็ไม่โอเคด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคเปล่า
ไม่โอเค
ไม่โอเคด้วยเพราะเขาสาปไว้ไง
ค่ะคือ
เจอใครก็ไม่มีใครจริงใจเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็เลยตอนนี้ก็ตัดสินใจอยู่คนเดียว
เธอควรที่เห็นใจเขาตอนนู้นว่าเธอก็ถูกหลอกนะ
ค่ะ ก็เข้าใจค่ะตอนนี้ก็เข้าใจค่ะ
เธอก็ลุยไปเลย เขาก็คงจะแค้นเธอนั่นแหละ
ก็อยากจะขอคำอยากจะขอขมากรรมอยากจะขอขมากรรม
จินดาเอ้ย
แล้วขอ อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน
นาคินีเอ้ยจินดาหมดกรรมแล้ว เธอเข้ามาเพื่อจะขอขมาและยุติกัน อย่าได้มีเวรมีกรรมต่อกันและกันเลย เธอจะได้ เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจมาเป็นลูกพระพุทธเจ้าดีกว่า ตกลงไหม
เจ้าค่ะ
เขายอมแล้วถ้าเธอสำนึกผิด
ค่ะก็ขอขมากรรมค่ะ
เขาขอขมากรรมและ
ขอขมากรรมนะ
แรงหึงแรงหวงบางทีผู้ชายมันอาจจะไปใส่ความเธอก็ได้
เขาต้องเอาดอกไม้บายศรี มาขอขมาทันที
ดอกไม้บายสีขอขมานาคินีจินดา
ค่ะ
แล้วอะไรอีกจ๊ะ
สีอะไร
บวชสวดมนต์ภาวนา
หนังสือสวดมนต์
รักษาศีลหนาให้ขาดกัน
รักษาศีลกี่วันจ๊ะ
30 วันนั่นแหละท่านเจ้าเอ๋ย
ไหวไหมเดือนหนึ่ง
ได้ค่ะ
ได้ จะได้หมดเวรหมดกรรมกัน
ค่ะ
แล้วเอาชุดอะไรชุดขาวเลยไหม
เอาเจ้าค่ะ
จะได้เป็นเข้าถึงผู้เข้าถึงธรรมไป ปล่อยสัตว์อะไร
ปล่อยปลาไหล20 ตัวท่านเจ้าเอ๋ย
เมื่อไหร่20 ตัว สังฆทาน1ชุดจบ
อาหารนะครับอาจารย์
อะไรนะ
อาหารครับ
อาหารเอาอะไรดี
ขอไข่ได้ไหมท่านเจ้าค่ะ
เอาไข่ดิบหรือไข่สดหรือไข่ต้ม
ไข่ต้มจันเจ้าค่ะ
ไข่ต้มกี่ฟอง
50 ฟองนั่นแหละหนอ
ไข่เป็ดไข่ไก่
ไข่ไก่หรือเป็ดก็ได้ค่ะ
ต้มมาเลยต้มไข่ต้มมา10
50
สุกมาเลย 50ฟอง
50 ฟอง
ค่ะ
ได้เปล่า
ได้ค่ะ
ได้ถวายพระ ของนาคินีจินดาใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เธอจะได้หมดกรรมและต่อไปจะได้ไม่ถูกใครหลอกอีกแล้ว
อืม
อย่าไปใจอ่อน เข้าใจยัง
เจ้าค่ะ
มีอะไรอีกเธอ
ไม่ค่ะแต่ให้เขาขอ
เอาโหสิ
ให้คำอโหสิกรรมอะค่ะ
อ๋อ ให้นาคีน้อยอโหสิกรรมให้ครับ
อโหสิกรรมให้ด้วย
อโหสิกรรมก็ใบสีไงเธอก็กลับไปก่อนแล้วก็รอใบสีเป็นทางการ
ค่ะ
ตอนนี้รับหลักการแล้วใช่ไหม
เจ้า
ขบวนการเนี่ย
ค่ะ
มันได้ข้อตกลงแล้วเหลือแต่วิธีการใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เอาใบสีมาฟ้าดินเป็นพยานเพราะเขาจะได้ถอนคำสาปแช่งใช่ไหม สาปแช่งไว้อย่างรุนแรงพวกพญานาคนี่เวลาโกรธแค้นนี่นั้น ตายไปข้างหนึ่งแล้ว
ค่ะ
จะบอกให้
ค่ะ
รักก็รักสุดชีวิต
ค่ะ
เวลาผิดใจก็ ฆ่ากันสุดใจแล้วเนี่ย เข้าใจยัง ตามนี้แล้วมาเมื่อไหร่
เออ เออเดี๋ยว
เดือนไหน
หลังปีใหม่ได้ไหม
เดือนไหนครับ
เดือนไหนเลย
มกรามกรา
มกรา
หลังปีใหม่อะค่ะ
ครับผม
หลังปีใหม่นาคินีจินดาเธอจะได้เข้าสู่ทางธรรมแล้ว โชคดีอย่าไปโกรธกัน
ค่ะขอกราบขอเข้ามา
หมดเวรหมดกรรม
อาจารย์ครับ
เคยล่วงเกินไว้ขอขมาขอสิ
เขาถามว่าบายสีแบบไหนครับ
ใบสีขอขมาแหละ
เข้ามา ปากชามฮะ
ไปหาแม่ค้าน่ะไอ้
บายสีขอเข้ามา
อะไรวะ เขาเรียกอะไร
เป็นแม่ใบสีนี่
ใบสีขอขมาแล้วแหละใช่ไหม ตามนี้ให้เป็นพิธีการหน่อย
อืม
ค่ะ
ถอนคำสาปแช่ง
ค่ะ
ตามนี้เลย ขอให้โชคดีนาคินีจินดาโชคดี
สาธุ
กราบลาท่านเจ้าค่ะ
เดี๋ยวที่จะนู่นเลยนะ
อ้าวเชิญรายต่อไป
รายที่9นะครับคุณจิรภาสครับ
เข้าเลยเข้าเลย
เข้ามาเลยครับ จิ ราภาส
อ้าว
บอกชื่อ
คำถามเธอคืออะไร
บอกชื่อนามสกุลครับ